ขึ้นมาเลยแหละไงมันไง จะปีเลย 10 กว่าปี
เฮ็ดยังไงครับ
ได้เลย
อันนี้ผม
ปูผ้าเสื้อ
ได้จิโร่มาครับซื้อมา50 บาทครับผม
เฮ็ดยังไงไล่หมาบ่
<laughs> สะออนสะออน
เพื่ออยู่บ่
ปลาดุกได้การอยู่พอดีพอดี เดี๋ยวขจีครับพูดแหละอีกจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหมดแล้วจังเศร้า
เป็นชั่วโมงไม่กันเอาเช้าเลย
มันเข้าเต็มๆเลยตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมเลยครับผมช่อง Kiatnamkin
สวัสดี
วันนี้ครับ มา ฉลอง100 subscribe กินแบบพอเพียงนะครับพี่น้อง กินว่าพอเพียงครับมันนี่มีอย่างน้อ ได้อย่างมา เปิดบังก้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาดุกตัวบักเอฟ3 ตัว เทสเมนูอย่างกะถ้าเบิ้งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังคิดอยู่เทสเมนูอย่างนึงแล้วนะ <laughs> หรืออาจจะกินเลยก็ได้ครับ
เจ้ามายากยังมาสู้เจ้ามา
ถ้า100ครับ
คาน
100 subscribe ยังฉลองได้ครับ 1,000 จะเท่าไหนขนาดไหน
วันนี้อีกสองเข้าลุงงัว
ข้าวงัว
ข้าวงัวที่ข้าได้ลาซับมันข้างสร้างบอกว่าเนาะ
ครับอยู่กับทีมงานครับเถียงให้เถียงนา คือเก้า
บ่ได้จบได้ดีเนาะแต่คนน่ะเถียงคนให้คนนาไปให้นาบ่มีปากก็ยังไปเถียงอยู่เลยเดี๋ยวนี้ โอ้
ธรรมดาเลยเนาะ
เยอะแยะ
ภายใน กับแกมครับอันนี้ วันนี้บอกกินข้าวครับกินแต่ยอดครับ เอา ยอดบ่นะ
ย้อนมัน
โอเคครับ
ง่วงมัน
กินห่วง
รวงข้าว
สาวหนองคาย
น้องคายบ้านเรา
ลาแล้วลา
วันนี้มี2เมนูแล้วครับพี่น้องเด้อ แต่บ่บอกว่าเมนูอย่าง คิดก่อนครับ คิดว่าบ่เกิน2
ไม่มีเท่านั้น
บ้า
สรุปแล้วเซตเมนูอย่างมื้อนี้ครับ
ทอดมักถั่ว
เบาอีหลี
ทอดมักถั่วจังวะ ทอดมักถั่วแก้มปลาดุก
เอา เซฟต้นเป็นหยังเฮ็ดหยังมื้อนี้ ตกลงแล้วเมนูนี้
ไอ้ ห้องยังก็ยำปลาดุกฟูครับ
โอเคครับ
นี่เราทอดถั่วก่อนครับ
ไม่ได้ทอดตัวก่อน
ครับผม
ถั่วทอดคือกันอยู่บ่ทอดถั่วกับถั่วทอดนะ
บุคือกันครับพวกอ่านปีฟอง
เราต้องคลนบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้
ว่าถั่วจะสุก
เหมือนซาวครับซาว
ไฟก็ไม่
มันสิบ่แตกออกคืออันคือในบักสลีนี่บ่
บ่ะ
เตะเตะปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว
อันนี้ปลาดุกของเราครับ เลี้ยงเองกินเองครับผมแต่ไม่ฆ่าครับมีคนฆ่า
ไม่จำหน่าย
บ่ฆ่าเอง
ลูกค้าเองครับผม
ให้ผู้อื่นฆ่า
ครับ มัน ง่ายเกินที่จะขายครับพี่น้องครับ
ท่อนไทย
ขายไปกับบ่ค่อยมีคนกิน
ท่อนไทยลงให้เนี่ยจังมั้ง
มันง่ายโพด ก็เลยจับมาฉลอง100ซับครับ ตายเพราะ100ซับนะครับผม
มีการ
ผมไม่ดู
ฮะ มันบ่เชื่อว่าพันซับ ที่ฆ่างัวหั่นกดน้ำมันฮอด เลี้ยงไว้อยู่
เอา กดฮอตเขาก็ต้องเฮ็ดคลิปแบบ มีคุณภาพนะ
โอ้ยหมดมูล
มันโอเคครับ รับปากแล้วครับรับปากแล้ว ค่าบ่ค่า อัน พันซับกับค่าบรรจุเนี่ย
<laughs> ปีเด้เนาะที่ได้กินบรรจุเนี่ย
เลี้ยงไว้อยู่
บรรจุครูทั้ง
จดจอนี่แหละ
เลี้ยงไว้อยู่สวนก็3ตัวเลย ถ้าบ่เชื่อก็ให้กูกดเบิ่ง
เขาเลี้ยงงัวไว้ท่าแล้วบ่
มาเลยไงไง
จะปีกัน
ไป
เฮ็ดจังนี้ครับ
ได้เลย
อันนี้ผม
ปูผ้าเกิน
ได้จิโร่มาครับซื้อมา50 บาทครับพี่น้อง ซื้อจิโร่ ขายถุงละ50ได้หลายอยู่ครับนี่ ถือว่าโอเคครับ
พี่โลภาษาไทยครับ
จิ้งหรีดครับผม
ครับบ่แม่นบ่แม่นจีโปมบ่
บัวจิโป้มมันภาษาไทย ภาษาอีสานนี่แหละแต่แถวแถวอุดรแถวเนี่ยเคินจิโป้มนะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังอันนี้
ภาษาพูไทยเถอะกัน
แกงใส่บวบครับ
ลูกค่อยไปเถียงกันกับเขาอยู่
แกง
แกงคือบ่มีน้ำซะ
ลูกค่อยเลยลูกค่อยว่า
เดี๋ยวมีด้วยนี่
น้อยเดียวนี่
อย่างก็พี่ล้อทาง
ตัวนี้คั่วก่อนครับ
พี่ปุ้ม
คั่วให้เข้ากับเครื่องแกงก่อนครับพี่น้อง สลองรอยซับต้องสุดยอดครับ พอเพียงแต่สุดยอด ว้าวสุดยอดจริงๆ
สิบ่ได้กินเลยบัดนี้
มันคือไหลวะ เราจะคั่วพร้อมกับน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกไหมครับน้อง ใส่น้ำปลาร้าปลาแดก
โอ้หายบักนี่
โอเคครับ ตามด้วยรสดี โอ้เป็นก้อนบุลงเทื่อนี่
เต็มถุงนะ
ฮะ
เต็มมาถุง
น้ำเนี่ย ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แซ่บ ใส่เพื่อบวบครับ ใส่บวบแล้วน้ำที่ออกอยู่ครับ
นี่กระมัง ผักนี่มีแต่หมกบวบในบน
บวบกับอีตู้
โอ้
แมงลัก
ผักอีตู
แกะเลยบอกปลาดุกแกะให้เลย
เอารอนิดหน่อยครับ รอน้ำเดือดครับผม
เขาบอกไม่ค่อยรอ
เฮ็ดจังไงไล่หมาบ่
สะออนสะออน
เพื่ออยู่
ปลาดุกได้การจ้ะพอดีพอดี นี่เป็นการแกะเอาเนื้อปลาดุกครับ
บ่ได้ใส่มันฮะ
เอาอยู่แล้วแหละ ปลากระสือเถอะวะ
พอแล้ว
อันนี้อารมณ์ดีครับ
ไม่ยัง
หัว <laughs> หลอนๆเลยครับ เรียบร้อยครับที่เหลือครับแคท
มึงเคยตายบ่ต้น เอาออกแล้วก็กลางมันนะหัวหน้า
ใส่ เพิ่มเลยครับ เนื้อมันเต็มดีขนาด หุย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  <laughs> โอ้ปูเปื่อยดีใช่ปะ
อุ้ย
อันนี้ต้องห้องปลาดุกมันไง
อุ้ยนั่นแม่
อุ้ย ปลาดุกอุ้ย ได้อยุสำนีเนาะ
โอ้ยรับกูซื้อ
ครับเนื้อปลาดุกล้วนๆครับ
ผสมกลางอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ
มีเวลา
สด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 จากสระหลังบ้านคุณเกียรติครับ
เข้าคุกปีก่อน
เขาปกติ
เออ โอเค
คน
เรื่องบุ
เกิดมาคน
เข้าตารางเนาะมึง
หมูจับ
เข้าคุก โอ้โหจูบดีมากเลยครับเนี่ย ดูดจังเลยครับจวบจวบเลย
เนี่ย
ไปค่อยสิน้อย
เออหลายอยู่สามตัว
ปลาสามตัวเนื้อบักหลาย
มันเท่านี้
นี่มันคือที่สุดนะ เอาพี่น้องครับน้ำเดือดได้ที่เลยครับพี่น้อง ตอนนี้ครับสิ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักลงไปถ้าขาดไม่ได้ครับ ผักอีตู้ครับขาดบ่ได้ตอนสิบ่หอม อีตู้ไว้น้ำปลาเนี่ยจังน้อยครับ ได้เพื่อได้กินครับ อ๋อ ตอนนี้ บวบเอาสุกแล้วครับพี่น้องบวบสุกแล้ว
แต่จิรอยังไม่สุกเลย
เราสุกแล้วครับพี่น้องเลย ลองมากัน สุกแล้ว
เอาจงหมกบวบมาไว้ให้บักต้นไก่ในกินนะ
โอเค ในการปรุงนะครับพี่น้อง
คือบกกระจายออกเหรอ
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่โอ้เห็ดแห้งอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวโลกเลย แต่ไม่เป็นโลก
แล้วมันเป็นที่ไหน โอ้ติดกันตัว
ขอบคุณครับ ในการอยู่ นี่คือการเทส อันนี้มันสีกระเด็นใช้กัน ครับ กำลังกรอบพอดีเลยครับ
จากมืดเนาะ
ย้อน บ่ย้อนใช่ มันมืด มันคึม
เราต้องช่วยกันครับ
หนึ่งสองสาม หอมอยู่ในการ
ก็คือบรรยากาศ
คือฟูฟูฟู
ครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนการปรุงน้ำยำของ ยำปลาดุกฟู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 
เมียงกันนี่ก็ใช่
น้ำตาล
น้ำเชื่อม
ตาลมันเชื่อมบ่
โอ้
ใช่หลายโคตร
เทียมดอง
น้ำเชื่อม
ขวดมันใส่กระเทียมดอง
เอา พอละ น้ำมันหมดสภาพแล้วบ่ควบเลย
ใส่เกลือนะบอก
เป็นน้ำเลย
ใช่แล้วเนาะ มันก็บ่มีเค็มเลย
โอเค
น้ำปลาดิ
มันบ่ดีด
สูตรนี้บ่ใส่น้ำปลาเนาะ
บ่ดีด
<laughs> โอ้ย
อืม
มีการเซ็นเซอร์
อืม
มืดห่อรถนะน้อยเดียวนึง
อ้าว
เออโว้ย
<laughs>
ปอบมึง
พออย่าพอใช้ได้มัน ลายพุทธมัน10%
เลี่ยมเลยแหลมเลย
อร่อยอร่อย
ฮะลืมนะฮะนาวนาว
นี่ ยังนี่
มังนาว
น้ำมะนาวครับ
พอคนพอคน
เอา เบิ่งดูบาทนี่
พูดน้ำปลากู
สลาวสลาว
หอมแดงเหรอครับ
นี่ดี ใส่มาเลยได้ละ
โอ้
ส่วนผสม
ผักทำ
ทุกอย่าง
ไมคุณไม่ซอยผักครับ
มันบ่มีกันยังวะ
น้องสีไอเคียซื้อมาคนละอันบ่
มันบ่มีผักใส่อันน้ำยำมีแต่ผักใส่
คุณชิมก่อนครับขั้นแรกครับ
มีแต่ผักใส่เจียว โคตรแซ่บเลยว่ะ
ยัง
<laughs>
เรียบร้อย หวาน <laughs> อร่อย
สดชื่น
กูบอกแล้วใส่
หวาน
มึงเสื้อกูนี่
หวาน
จังน้อย
เอาลงก็เอาลงเอา
น้ำปลาครับ
เออโฆษณา
<laughs> ซ้อนโต๊ะ เดี๋ยวการ มึงหนาวอีกจังน้อย
หมดเลยนะ
เออมาเลยก็ได้
มันเหลือนิดเดียวเอง
มาเลยก็ได้เจ้าเอาน้ำปลาตัดเอามันหวานพอดีแล้ว
นวดแล้วเนี่ยหมูสเต๊ะ
อยากกินหมูกระทะ
เบิ่งบาท
อ๋อ
เสียบเลยแหละถ้ามีพักลงกับ แหลมเลยไอ้นายตักกินแต่จีโร่นี่
กูกินแต่ผัก
<laughs>
ผักมันนึงกูหรือผักอ่ะ
นี่ครับ
มาทางเขาแล้ว
มาทางเฮาแล้ว
เอาแล้วเนี่ย
ไม่กล้าแล้วบ่
เออ
ให้คุณ Kiatnamkin ชิมนะครับ
บ่เสียของ
<laughs>
เอา
อ๋อ
ถ้าเจ้ากินได้ค่อยกินได้กันแหละ
เสียบอลีเสียบอลีเสียบอลี
เอาเนี่ยครับ
ได้อ่ะ
แหลมเลย
เสียบแล้วปะ
อืม ได้โอเค
ให้เรือไปเนี่ย
ปลาเรือบ่
ไป
เอา จัดจาน
บ่แม่นแป้งทิ่มแล้วบ่
จัดโต๊ะจัดจาน เอาครับพี่น้องครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ อาหารของเราเสร็จมาพร้อมกับฝน ฉลอง100 ซับ ฝนตกพรมพรม ในเครื่องเคียง น้ำยำเทลงไปแล้วน้ำยำ นี่แกงจี้หล่อครับ
อันนี้ขาดบ่ได้ครับอันนี้น้ำยำครับน้ำยำคน ก็ต้องกินนะครบคืออันเนี่ยกำลังพอดีอยู่ใส่พริกใส่มะม่วง เขียวขจีครับพูดแหละที่จะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหมดแล้วจังเศร้า
มันก็โม่ไม่แค่กินเอา
โอ้ย
เลย
มันเข้าเต็มๆเลยตอนนี้ ครึ่งชั่วโมงเข้า เข้าแล้วก็เบาเมื่อนั่งท่าก่อนเรา อีกประมาณจะครึ่งชั่วโมงน่าจะเศร้าอยู่ ว่าฝนพายุมันเข้าพอดี ว้ายติดฝนครับพี่น้อง
ผู้ใดมีรถตู้มาเอาเนี่ย
แหละที่จะครึ่งชั่วโมงไปละ
ตายแล้ว
ต้องสังเกตจากอาการมุ้งครับ ตีวับตีวับ
แนวป้องกันสุดท้าย
อย่าไปพูดมันได้แค่แค่เอา เคาะตะปูทำเพิ่มมาเลย กูแหละอีกจะว่องเพิ่มกูแหละ
นี่แหละครับฉลอง100 วิว เป็นเหตุ
ร้อยซับร้อยซับ
100 ซับ พูดผิดครับ100 ซับโอ้ย ฉลองทั้งที่กันโอ้ย อากาศก็บ่เป็นใจ
อันนั้นผ่าก็น่าเลย
มือดับไปแล้วครับ
เห็นบ่ โอ้ฝนลง เยี่ยมตัวฟ้าผ้าขนาดนั้นมีต้นไม้ต้นสูง โอ้อันตรายอันตราย
ว้าว อะไรวะ